น้อ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม มารอเสี่ย เสี่ยลานมันโอ้ยแบบไอ้นี่มา
เออ เฮ็ดอีหยังหั่นน่ะ
ขับรถมามันเหม็นอับก็เลยนี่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 
เหม็น ไม่หยังหั่นน่ะ
ไปผลิตภัณฑ์ไออบโอโซนฆ่าเชื้อนะครับ
บ่
นี่นี่เออ
โอ
พอมารอเสี่ย้โอ้อยากหอมหอมๆอะนะ
เฮ็ดจั่งใดเรา อั่น ปรับอยู่ในรถบ่ให้มันหอมบ่
ปักตะกร้าเลยผม ใช่เลยผมปักตะกร้าไว้ให้เลยนะครับ นี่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 
แพงบ่นี่แพงบ่เนี่ย
ไม่แพงไม่แพงผมปักตะกร้าไว้แล้วนะครับ
เจ้าไปเฮ็ดจั่งใด
อบโอโซนฮะ
อบโอโซน
เออ ก็เลย
เราเอาเข้าไปอบในรถ
ใช่ใช่เปิดประตูแล้วก็กดลงไปแล้วก็เปิดแอร์ทิ้งไว้สักประมาณห้านาที
จั่งซี้บ่ มันสิหอมบ่ค่ะ
นะครับ มันจะหอมนี่แหละ อบโอโซน
โอ้ขจัดกลิ่นอับ
ใช่เดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้นะครับเนาะ
โอ้สั่งสั่งพี่น้องแบบนี้ต้องสั่ง
เออ ก่อนจะไปหาเสี่ยนะครับ เสี่ยลานมันนะฮะนี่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 
เพิ่นว่ารถเหม็นหลายว่าซั้นปรับอากาศก่อนว่าซั้น
โอ้ยรถเหม็นหลายนี่ปรับออกมานี่หอม นี่นี่อุ้ยสุดยอด เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปฟังเสี่ยลาน่มันนี่โอ้มาแล้วครับเสี่ยมาแล
คะ โอ้ยเป็นจั่
ครับสวัสดีครับ
้ว
งใดอั่น
พี่น้อง
ไปไหนมา
ดีค่ะ
เออ ผู้มักข้อเดียวกันครับผม
ว่าสิบ่เห็นแล้วเดะนี่
ไปไหน
เออ
เออไปไหนมาครับนี่
เออ
มื้อนี้ไปโคราชมาครับมื้อเช้านะครับ
มาฮอดก็วึงมาเลย
มาฮอดกระเป๋ามายันพี่น้องถาครับผม
เป็นจั่งใดเขาโทรคักเลยบ่
เออ
โทรหลายอยู่ครับ แต่ว่าเมื่อวานได้รับเกือบหมดทุกคนอยู่ครับ แต่มื้อที่ผ่านๆมาก็เฮ็ดงานบ่ค่อยได้รับครับเมื่อวาน
โอ
เมื่อวานได้รับสาย
้
ครับเมื่อวานได้รับสายเพราะว่าอยู่ขับรถ
เออ
เออก็มีหูฟัง
ทีนี้จะไปขายมัน
ครับผมก็บ่ก็สิไปลงตลาดไว้ล่ะครับ
เออก็คือ
อ๋อ
ผมก็เฮ็ดหลายอย่าง
เสี่ยก็ฟ้าวมาให้แนวทาง
ครับฝากมาให้แนวทาง
เพิ่นเทิงขายของเทิง
ครับผม
อั่น เฮ็ดลานมันเนาะเทิงซื้อข้าวนำบ่ค่ะ
หลายอย่าง
เขาก็ว่าสิซื้อครับปีนี้แต่ว่าจักสิได้ส่ำใด
อื
เออ
มคันผู้ใดสิขายข้าวติดต่อมาโลดในเขตหนองหานเนาะ
ครับผม ครับผมครับผม
เอาไปซื้อหม้องอื่นนำบ่นี่ข้าว
บ่ครับบ่
เอาในเขตบ้านเรานี่เนาะ
เออแต่ของกำลังบ่ถึงดอกครับสิเฮ็ดแต่อยู่นี่ล่ะครับ
ค่ะ เฮ็ดบ่ไหว
อื
ครับเฮ็ดบ่ไหวหลายอย่าง
ม ครับ
คือสูตรนี้มันเป็นสูตรเจ้ามือล็อกเดะ
แม่นครับแม่นสูตร
เออ
เฮ็ดมาจักปีแล้วค่ะสูตรนี้
เจ้ามือครับเฮ็ด เฮ็ดมาเกือบยี่สิบปีแล้วครับผม
โอ
เป็นหยังคือว่าสูตร้ เจ้ามือล็อกนี่
ก็เฮ็ดทุกงวดได้เฮ็ดไว้ถ้ากันถ้ากันว่าตัวนี้เราก็บ่บ่ขายนี่ครับ
กันเลข
กันไว้ขายก็ขายน้อยจั่งซี้
อืม
อ
ก็คื
ื
อ่า
อมัน
ม
มันสิออกในล็อก
ส่วนมากมันสิเข้าสองตัวนะครับบ่พลาด
โอ
โอ้
ครับผม
ส่วน้มากจะเข้าสองตัวเปล่าเสี่ย
แม่นเข้าสองตัวบนล่างจั่งซี้
อืม
คันขายก็คือขาดทุนแม่นบ่
เราก็มันก็มีขายก็มีกำไรครับผม
เออ
ครับผม เพราะว่าเราตัวที่เราล็อกไว้เราก็บ่ขาย
โอ
โอ
้
ครับผม
คันเราขายนี่ขาดทุนทันที
้
เพราะว่ามันมันถูก
คันขายมันก็สิเข้ามันก็สิถูกครับ มันก็สิ <laughs> บ่เคยเปิดเผยไสครับนี่หม้องที่แรกครับอยู่นี่
เออ
โอ้ เปิดเผยครั้งแรกเลยเหรอครับเสี่ย
แม่นครับแม่น
ป๊า
เออ สูตรเจ้ามือ
ด
ปกติก็ว่าสิบ่นั่นดอกครับ
ล็อก
แต่ว่าก็
ฉายา
อืม
ครับ
อันก็
ก็ลองให้พี่น้องห่าเที่ย
เผื่อมักเนาะ
มีดวงนำกันครับผม เป็นแนวทาง
ก็บ่ ก็บ่แน่เดะเนาะ
ครับ เออ เป็นแนวทาง
ลางหม้องเขาบ่ล็อกก็ซื้อได้เนาะ เสี่ยเนาะ
แม่นครับหม้องบ่บ่ล็อกก็ซื้อเบิ่งครับผม
เออ
อันนี้เป็นของเจ้าของดอก
ลางหม้องก็บ่อั้น
อืม
ก็ส่วนมากก็บ่ค่อยตรงกับเจ้าอื่นปานใดดอกครับ
อืม
เออแต่ก็ตรงเป็นบางงวด
คือ
โอ
บ่เกี่ยวกับ้เลขดังแม่นบ่ค่ะ
ผมบ่ได้เกี่ยวบ่ครับบ่เกี่ยวกับเลขดังอันนี้เฮ็ดเองครับ
สูตรทำเองเลยใช่ไหม
อืม
ทำเองครับทำเอง
ครับเสี่ย อ
สูตร สูตรเจ้ามือืล็อกนะคะ
ม
ครับผม
FC คือคันเพิ่นอ่านน่ะว่าเลขมันสิมาเพิ่นสิดึงไว้โลดลอตเตอรี่เพิ่นสิบ่ขายได้ลอตเตอรี่นี่ ดึง
อืม
ครับหาซื้อสลากกินแบ่งก็ได้ครับ
ไว้เอาเอง
อืม
ค่ะฝันดีบ่น้อ
ก็ <laughs> มันเมื่อยเนาะครับ ส่วนมากก็หลับเลยล่ะครับช่วงนี้
บ่บ่ฝันบ่เฝนเลย
บ่ค่อยได้ฝันได้หยังครับผม
โอ
ให้ FC ไป้เสี่ยงเอาเนาะ
อืมให้ FC ไปเบิ่งครับหม้องตัวนี้ล่ะ
อืม
ซุมที่ให้ไปนี่ล่ะ
ครับ
อืมรอบแรกนี่เป็นจั่งใดมีผู้ฝันเกี่ยวบ่
ครับผม
FC เพิ่นเอาไปเสี่ยง
จักเด้อบ่มีผู้ใดว่าจั่งใด
มีแต่เขาโทรมาเอาเลข
ซึ่งมันบ่ค่อยได้รับเออ มีแต่โทรมาเอาครับ
อื
อื
ม
ก็คุยก็บ่ได้คุยกันหลาย
ม
เพราะว่าก็มีแต่ผู้นั้นโทรเข้าผู้นี้โทรเข้า
อืม ให้ FC ไปเสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะเนาะเสี่ยเนาะ
ครับผม แม่นครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่งเด้อ เบิ่งในคลิปนี่ล่ะ เอาไป
ก็
ค่ะ
ไปซื้อเบิ่งหาซื้อเบิ่งเสี่ยงเบิ่ง
วันนี้
ตัวใดฝันดีเราก็ลงหนักๆ
วันนี้เราเป็นโค้งสุดท้ายเนาะเสี่ยเนาะ
ครับแม่นโค้งสุดท้ายครับ
รวมทั้งหมดเลยเนาะเสี่ยเนาะ
รวมครับ รวมแล้วคือว่าคัดออกมาให้แล้วนะครับ
อ่า ครับมีทั้งสองตัว มีทั้งสามตัวนะครับ
แม่น
อืม มีทั้งน้ำหอม
ครับน้ำหอมก็มีครับนี่
ไหนน้ำหอมไหนเสี่ย
ข้างหลังนี่ครับผมนี่ครับข้างหลังเนี่ย
โอ้ มีน้ำหอมด้วย
ครับเป็นน้ำหอมขายครับเออ
โอ้เสี่ยนี่สุดยอดเลยเอาทุกอย่างนะเสี่ยเนาะ
ครับผม ครับผมครับ
เอาใครอยากไปซื้อมันไปเอามันไปนึ่งไปอะไร
ครับอยากได้ครับไปเข้าตลาดเด้อครับ
ทักหาเสี่ย
ตลาดเมืองทองเราน่ะครับ
โอ้ตลาดเมืองทองอุดรเนี่ยเนาะ
เอาไปหาซื้อเลยครับ แม่น
จะนั่งขายอยู่นั่นเลยแหละครับเสี่ย
นั่งขายอยู่หั้นล่ะครับผม <laughs> ลางเทื่อก็สิออกมาอยู่บ้านครับลางเทื่อก็สิฝากหมู่ฝากหยังไปแล้วครับ
งานเราหลายเนาะ
เออ ครับผม
อืม ก็คือว่าสามตัวเนี่ยของเสี่ยเนี่ยเข้ามาสองงวดแล้วนะครับหกหกสองกับเก้าหกสองเนาะ
ครับผม
ครับ เป็นสูตรคำนวณ
แม่น
นะครับ รอบนี้ส่วนมากเนาะถามสถิติเก่าเนาะเสี่ยสองตัวนี้จะเข้าบ่อยกว่าใช่ไหมครับ
เกือบจะทุกงวดแล้วครับ เกือบจะบ่หลุดเลยล่ะ
ส สองตัวนี่แหละครับ
แม่นครับ
อ๋อ
ครับ ส่วนมากจะบ่ค่อยหลุดครับ
บนล่าง อ๋อ
บ่เข้าบนก็เข้าล่าง ลางเทื่อก็เข้าบนล่างครับ
ครับ
ให้เราซื้อไว้เลยครับ
อ
ทั้งบนทั้งล่างนั่นล่ะ
ืม
ครับผม
กลับด้วยไหมเสี่ย
ครับครับครับ
โอ้กลับด้วยเนาะ
ก็บ่ได้ว่าบ่ฟันธงว่าให้ตรงนะครับ ลางเทื่อมันก็ออกตัวกลับก็เป็นไปได้
อื
มันก็บ่หลายดอกครับเลขบ่กี่ตัว
ม ครับ
ซื้อได้ก็น่าจะมีกำไรอยู่
ใช่อยู่ครับ
ครับผม
แต่ถ้าเกิดใครชอบสามตัวก็สามารถพิจารณาดูได้เนาะเสี่ยเนาะ
ครับ ได้ครับ อืม
อืม
ตัวตรงตัวโต๊ด
ครับ
ครับผม
นี่นะครับ ผมก็มันแนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะเสี่ยเนาะเราเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าตัวไหนเนาะ
ครับ เป็นแนวทางครับ เป็นแนวทาง
อืม
ครับผม ผู้ใดมักก็ติดตามครับ ลองเบิ่ง
ครับ เสี่ยลานมันนะครับผม
ครับแม่น ครับ
เอาเอาทุกอย่าง <laughs> เอาทุกอย่างเลย เพิ่งกลับมาจากโคราชใช่ไหมครับ
ก็แม่นครับแม่นๆ
โอ้ ไปหาซื้อมันมานะครับผม
ครับ มาลองใหม่ลองตลาดใหม่
โอ
เฮ็ดได้หลายอย่างครั้บนี่เศรษฐกิจบ่ดี
ครับ
ครับผม หาหลายทางเอา
บอกเลขก็แม่น
ครับผม ให้แม่นๆให้ได้ทุกคนเด้องวดนี้
มา
อืม
ชุดสามตัวนี่มันเข้าดูบ่ค่ะ
ครับผม ก็มีเข้ามีหลุดแหละครับก็มันก็มีเข้ามีหลุดแหน่ แต่ว่าสองงวด
เคยเข้าสามตัวบ่ตรงๆเลยนี่
เคย ตรงๆอะมันมีสองงวดละ665ลางเทื่อก็เข้าโต๊ดจั่งซี้ครับ
โอ
โอ
แต่เข้าตร้ง้น่ะสองงวดที่ผ่านมานะครับ
ตรงๆเลย
เออ
เออ662กับ
เก้าหกสอง
96 962บ่ครับแม่น
ครับ อืม ถือว่าแม่นอยู่นะครับเนาะ
ค่ะ
ก็ถือว่าก็ได้ใช้นำอยู่ครับผม
ศึกษาเอง เรียนเอง
ครับ
คิดค้นสูตรเองเหรอครับเสี่ย
คิดค้นสูตรเองครับผม
อ
อืม
ก็เบิ่งเป็นแนวทางเด้อเพราะว่างวดนี้มันมาจั่งซี้มันสิมันมาจั่งซี้จั่งซี้แบบนี้เราก็
ืม อืม
เบิ่งเอาว่ามันสิไปตัวใดตัวใดนะครับ มาจั่งซี้
ครับ
ก็เลยเฮ็ดออกมาเป็นสูตรนี้ล่ะ
โอ้
ครับผม
เอายกให้ดูหน่อยครับเสี่ย
คือ
ครับผม
คันแม่นรู้ตั้งแต่หกหกสองหกหกห้านี่คือสิได้เงินหลายเนาะไทเราเนาะ
อืม
โอ้เราก็
อันนี้เป็นเลขสูตรเนาะ
เพิ่งมาพ้อกัน
อืมเพิ่งมาพ้อกันก็
ครับผม
ครับ
ครับบ่ซั้นพี่น้องก็สิได้นำอยู่
สิว่าอั่น แต่กี้คือบ่ไปนำเพิ่นสิว่าแหล้วเนาะ
เออ
อืม
เราก็พ้อกันเนาะเสี่ยเนาะ
ครับแม่นครับแม่น
พ้อกันโดนล่ะแต่บ่จักว่ามีสูตร
เออ
อา
พี่น้อง
บ่จักว่าทางนี้เฮ็ดกะพอง
อืม แม่น
ไม่รู้เลยเนาะ
อือเฮ็ดการเฮ็ดงานไผมัน
อืมเพิ่นก็บ่รู้ว่าเรานำหาเลขเนาะ
อืม
ครับแม่น
อา
อืม FC หลายคนก็สิว่าเลขออกจั่งมาเว้าตั้งแต่บ่ทันออกคือบ่บอกเพิ่นมักว่านะ
อืม อ้าว เพิ่งเจอเนาะ
ครับ
ก็เพิ่งรู้แหมว่าเพิ่นแต่กี้ไปซื้อแต่ไก่ย่าง
ครับผม
อืม
เอามืองวดแรกก็บ่สายดอกค่ะ FC
ครับผม
ครับ
คันแตกสามตัวนี่นำหากันหูปิ้นเลยนี่
อืม
อืม
เอา
มีเท่านี้บ่ค่ะสูตรสามตัว
มีเท่านี้ครับเฮ็ดได้เท่านี้
เฮ้ยมีหน่อยอยู่เด้เนาะ
อืม
ครับ
สามหางหนึ่ง
ครับผม
เอาเป็นแนวทางเด้อค่ะ
ครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเราล่ะครับ
ครับผม
หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าแปดหนึ่งโอ้เลขงามอยู่ตัวงามห้าเก้าหนึ่งก็งามพี่น้อง รู้สึกที่ดังเก้าห้าเลยงวดนี้ห้าเก้าห้าหกจะดังมากค่ะงวดนี้ FC ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ
ครับ กลับด้วยนะครับ FC กลับด้วยคือ
ค่ะ
ไอ้สองตัวเนี่ย ดึงมาจากสามตัวข้างบนนะครับ ส่วนมากเนาะดูดูดูแล้วเนาะ
ครับก็จับ
แม่นอยู่
ครับ
จากข้างบนแล้วครับมา
แม่นบ่
อ่า
ใส่กัน
มันก็เลยดูเยอะนะครับเนาะเราดึงจากสามตัวลงมานะครับ FC ครับ
อืมขยายขยาย
อ่าขยายเหมือนเหมือนว่าขยายชุดสามตัวออกมานะครับ
เออ
อ่า ก็เป็นแนวทางนะครับเสี่ยเนาะ
ครับผมเป็นแนวทางครับผม
ครับ
อ่าเพิ่นก็มาบอกแต่เช้า
เอา ซีที่สนใจน้ำหอมนะครับผมหยุดหยุดเวียนตะกร้าใช่ไหมเสี่ย
ครับอยู่ในตะกร้าครับผม
ไหนยกยกยกให้ดูหน่อยครับน้ำหอมเนี่ยเป็นยังไงน้ำหอมเนี่ย
ครับผม ใส่ดีเด้อครับนี่นี่ชุดนี้
เฮ้ย วันนั้นไปขับหกล้อมาเจออันนี้เอาอยู่ไหม
เออ ครับนี่แหละครับ ดีแล้วครับผม <laughs> แต่บ่มีตัวนี้บ่ฮอดบ้านครับนี่
เออ
เพิ่นไปเอารถใหม่กลับมาให้น้องเพิ่น
เออ เออ
ครับผม
ถ้าไม่มีตัวนี้ <laughs> มอดบ้าน เอาตะกร้าอยู่ใต้คลิปนะครับผม
ครับครับผม
FC ขอบคุณครับ ขอบคุณเสี่ยครับ
ครับผม